ฝน
ค่ะ
ชอบช้างแต่กลัวช้าง
สวัสดีค่ะ อันนี้มีแม่ FC มาจากกรุงเทพนะคะ <laughs> มาเยี่ยมน้องกะละมัง
มาจากกรุงเทพมาเยี่ยมน้องน้ำฝ
<laughs> ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
น
มาเยี่ยมน้องน้ำฝน
เอาไปให้แม่มาลัยทอง
เออให้ให้ให้
ไปเล่นกับตัวเล็กได้ไหมคะ
อ่าได้ได้ค่ะ เชิญค่ะ
คนไหน
ก็ตัวใหญ่นั่นแหละ
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนชื่อมาเป็นพายงามแล้ว
หลายเดือนแล้วก็กี่เดือนแล้วคะน้องสงกรานต์
น้องสงกรานต์ห้าเดือนกว่าแล้วค่ะ
ห้าเดือนกว่า
ค่ะห้าเดือนกว่า
แต่น้องสงกรานต์ยังกินกล้วยไม่ได้ใช่ไหมคะ
กินได้ค่ะ <laughs> ชอบด้วย
อ๋อน้องสงกรานต์กินได้
<laughs> ชอบด้วยกล้วยนะ
เอาให้น้องสงกรานต์ถามลูก สงกรานต์ ดูใน ยูทูบ อยู่ ให้สงกรานต์นั่นไงสงกรานต์
หนูไอเย็บเปลี่ยนจังหนู
แม่มาลัยทองเสียงดีดีเนาะร้องตลอดเลย
โอ้โห
ต้องระวังตัวข้างหลังด้วยนะปอน เป่าแต่ตลอดเลย
ยังเก็บ เก็บมูลยังไม่เสร็จเลย พอดีช่างเขามาทำก็เลยต้องไปคุม มาทำประตูกลัวขาสงกรานต์จะติด
อ๋อนี่ต่อเติมเพิ่มใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ต่อเติม เนี่ย
เอ้ยขอบคุณ
เนี่ยเนี่ยเริ่มแดดเริ่มส่องแล้ว
อ๋อ
แล้วยาวเลยสามชั่วโมง
อืม
ก็เลยจะทำเทิบให้น้อง
สงกรานต์
มาสวัสดีครับแล้วลูกสวัสดีครับก่อน
หมดแล้ว
งานหนึ่งเตะตู้ไอ้เจ้าอ่อนมาไหมบ้า อันนี้จ้าจีละจี โอ้ ไม่ได้ไม่ได้ลงบุรีรัมย์บอก ไม่ได้ลงบุรีรัมย์ลงอุบล
ลงอุบลค่ะแล้วก็ แล้วก็ขับเช่ารถ ขับไปยโสธรไปงานกฐิน
อ๋อค่ะ
ที่ที่กรมที่ทำงานนะคะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็จากยโสธรก็มาเนี่ยค่ะแล้วเดี๋ยวไปขึ้นเครื่องที่อุบล แล้วเดี๋ยวรอดูรอบบ่ายสองไม่ไกล
อืม
แต่เมื่อกี้มาไม่ได้ดูน้องน้ำฝนเต้นเลยอ่ะมาถึงเขาเตะบอลแล้วอ่ะ
เออ ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะให้น้องน้ำฝนเต้นให้ดู <laughs> เดี๋ยวให้น้องฝนเต้นให้ดูเลยฟานโอม เดี๋ยวเอามาทางนี้เดี๋ยวมาให้คุณแม่ป้อนสงกรานต์ทางนี้
ซื้อกล้วยคุณยายเลย
อืม
ฮัลโหลค่ะ ค่ะค่ะ
วีละห้าสิบ
อืม
ซื้อกล้วยคุณยายเลยนะคะ
อืม
ค่ะ ค่ะ
สงกรานต์ดิจิมมี่ให้สงกรานต์สิ
อ่าได้
อ๋อค่ะค่ะคุณแม่
การระวังตัวข้างหลังนะ
อืม ได้ได้ได้ค่ะ
นี่เอามือซ้ายยื่นดิมือซ้ายไป
เอ๊ะดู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 
เออมือซ้ายหน้าจะได้หันมาทางนี้ไง
หน้าอย่างฟินเลยกินกล้วย
อ๋อ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
สงกรานต์ดิ สงกรานต์
อ๋อตัวตัวตัวเล็กต้องปอกเปลือกใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ต้องปอกด้วย เขากินเขาก็ปอกเองด้วยแต่ถ้าปอกให้นะชอบ
โอเคโอเค
<laughs> เออ
ต้องป้อนใส่ปากเลย
อ่ะ
เฮ้ยเอาเอามันเลอะแล้วเลอะแล้วเลอะแล้วไม่เอา
โอดไม่ได้แล้ว แม่แย่งแล้ว ให้แม่เลยนั่น
อืม
สงกรานต์ตัวจริงก็ตัวใหญ่อยู่นะ
ใหญ่นะใหญ่
จะจะทำคอกให้ออกมาแต่ว่าช่างยังทำบ้านไม่เสร็จ
อืม
ช่างจะทำบ้านไม่เสร็จ
อืม
อ่า เรื่องฟืนเรื่องไฟเนาะเราก็เลยต้องหยุด
อืม
นั่นน้ำลายช้างเหรอ
อืม
ให้น้ำมนต์
ไอ้น้ำมันต์
สงกรานต์กินไหมให้พี่จิมมี่ป้อนเอาไหม
เอาแม่ป้อนบ้าง
ปอกไม่เอา
แฟนคลับ แฟนคลับป้อนเร็ว
ปอก
ต้องใส่ปากเขาเลยใช่ไหม
ไม่เอา ใส่ปากเขาเลยเพราะตัวเล็ก
ลูกบอกให้ ต้องต้องจังหวะดีๆไม่เป็นไร แกะใหม่แกะใหม่ปอกใหม่ ปอกใหม่
เขาเอาลิ้นดันใช่ป่ะ
ต้องต้องดันเข้าไปลึกหน่อย ต้องกดใช่ไหม
โน่เอาไล่ไก่แล้วไล่ไก่ ไล่ไก่ อาณาเขตของฉัน
ไหนให้เขาลองเอางวงจับดิ
จับเนี่ยดู
เอา มือเอาเอาชิ้นมาที่เอาชิ้นเอาชิ้น เอา
พี่ทิพย์นี่มืออ่อนจังเลย
มันลื่นนะกล้วยมันลื่น โอเค
กว่าจะได้กินลูกเอ้ย
ต้องมาเรียนรู้ว่าผมการกิน
ให้ทานโอมให้พี่โอมถือ
มันจะกลับมา
ให้แม่มาลัยเลย
แม่แม่มาอะไรนะ
แม่มาลัยก็เอาเปลือกไว้นะ ลูกก็กิน
เอาไปให้น้ำฝนดีกว่า
โอ้โหโอ้โหไม่พอใจแล้ว ไม่พอใจแล้ว
ไอ้ไก่นี่ไงไก่
อ๋อกดไก่กดไก่
อ๋อลองกินพี่จินนี่บอก
เอาลองกิน
พี่จินนี่บอกพี่จินนี่บอกให้มาแล้ว มาให้ทางคุณตานี่ดู หลบแม่เขามา เอาแม่ถือให้หนูปอก
อืม
โอเค
อือหือ
อุ้ยมีร้องกินด้วย อร่อยเหรอครับ หนูกินแต่นมแม่ไม่ใช่เหรอครับ
กินแล้ว
ไหนคุณตาบอกกินได้สองสามลูกไงนี่หลายลูกแล้วนะ
บางทีหมดเป็นหวี สงกรานต์เรา บางทีหมดเป็นหวี
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า
โอ้โห พอแล้วพอแล้ว ไปให้น้ำฝน
เดี๋ยวไอ้ไปให้น้ำฝน
อ่ะเดี๋ยวให้เราให้น้ำฝนเต้นให้ให้ให้คุณแม่ดูหน่อย
ตัวแรกเลยใช่ไหม
ได้
บายบาย ขอบคุณค่ะ บายบาย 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 บายบาย
แล้วจะนี่เห็นนมช้างไหมนั่นน่ะเขาให้นมลูกอยู่เห็นป่ะนมเขาจะ
อ๋อนมแม่อืม ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ถึงสงกรานต์ บางทีอยู่คนเดียวก็โอ้โอ้ร้อง
ตัวนี้ไม่ให้เขากินเหรอ
เขา ไม่หมดจาน
ใจเย็นๆใจเย็น
มาทางนี้มาทางนี้
เวลาได้กินกล้วยผมก็
แดดร้อน
อ่ะแม่เข้ามาหมดแล้ว
น้ำฝน น้ำฝนกินเร็วมากอ่ะ น้ำฝนกินเร็วมาก
เดี๋ยวต้องหิ้วกระมังนี่หิ้วกระมังไปด้วย
เอาลำให้คุณแม่ดูหน่อยเร็ว
เมื่อกี้ไปศูนย์คนไม่ทันเต้นน่ะ
เป็นไงเลยยกไป ยกไป
ไปเพื่อนไปเพื่อน
เออ
ยกไปเลยเออ ยกไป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 
เออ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 
เออเออ นี่เต้นโชว์นะครับเต้นโชว์
เดี๋ยวเลยใส่หัวใส่หัวใส่หัวหน่อยใส่หัวหน่อยเออ
ใน
กระมังเต้นโชว์แล้วครับ
ใส่หัวไปใส่หัว
ไหนกะละมังอยู่ไหน
ใส่หัวไป
ลำกับกะละมัง
อยู่อยู่
เออ
เต้นในลานแสดงอ่ะเอาถือกะละมังเต้นด้วยนะ
เออ แต่
ตอนนั้นตอนนั้นกระมังเขาใหญ่กว่านี้ไหมหรือว่าประมาณ
ที่ควานอมเขาทำให้มีหลายไซส์นะ
ใหญ่ มีหลายไซส์ครับผมแต่นี่คือเวลาเข้าลานแสดงคือต้องใช้
อ๋อมีหลายไซส์ นี่หิ้วกระมังแล้วครับ
แบบว่ามุนห่วงเพราะว่าเขาจะปล่อยไม่ได้ครับผมก็เลยต้องปรับขนาดให้เล็กลง
ของแท้ครับอ่ามีกระมังติดตัวแล้วครับ อ๋อ
เขามีอันที่
หมดแล้ว
ทำเป็นไอ้ฮีโร่ด้วยนะ
ครับตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับ
พังไปแล้วเหรอคะ
พังมาแล้วผมเจอน้องสงกรานต์เหยียบเล่น
อ๋อ
นี่นี่ ก็จะทำให้น้องใหม่อยู่ครับผม
จะบอกว่า จะบอกว่าคนเนี้ย นอนดูทั้งวี่ทั้งวันเลยเนี่ย
แต่แบบดู
ดึกดึกเดินเดินหลับ
ดูช่องตอนแรกเริ่มจากช่องจุ๊บแจงก่อนค่ะแล้วก็
หลับ หลับคาทีจอไอ้นี่เลย
ดูพี่ยอดกับน้ำโชคแล้วก็เพิ่งมาเจอน้องกะละมังไม่นานเนี้ย
มือถือ ได้ยินเสียงช้างทั้งวันอยู่บ้าน
ชอบดูแต่กลัวไงให้เข้าใกล้ไม่ค่อยกล้าหรอก น้ำฝน
หลายๆท่านเหมือนกันบอกว่าไม่มีอะไรก็ดูช้างนี่แหละดูช้างนี่ดูหลายๆช่อง
มันก็เพลินแต่ก็เพลินดีนะครับ
เขาฉลาด
ใช่
เต้นในลานหิ้วกะละมังด้วยน่ารักจังเลยแต่ว่าไม่ทันดูเลยเมื่อกี้อ่ะ เขาเป็นอะไรคะเนี่ยเขากระวนกระวายไหม หรือว่าเขาเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
เขาเขาอยู่ในในคอก แล้วทีนี้พอมารับมัดโซ่แล้วก็อยากจะนั่น
อ๋อปกติถ้าเขาอยู่คอกเขาอ่ะไม่ต้องมัดโซ่
ก็ ใช่ เขาก็เขาไม่ได้มัดโซ่ เขาก็เดินไปเดินมาอย่างเงี้ยนะคะ
นี่นะคะชอบ
เออ เออ
อุ้ย
กราบขอบคุณนะคะแม่แม่เอฟ
ร้อนเขาร้อน
ซีมาจากต่างประเทศมาเยี่ยมน้อง กราบขอบคุณมากๆเลยนะคะ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง
ร้อน
เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไป
ร้องใหญ่เลยเป่าแต่ใหญ่เลย
ร้องแล้ว ร้องแล้ว
เสียงดีมากเลย กินน้ำอยู่นะครับสายยาง สบายเรา